คือท่านอาพาธ
ครับ
นะเราต้องการการดูแล ต้องรับยา นะฮะ ในส่วนที่เป็นที่เหลืออยู่คือ 48% เนี่ย ผมไม่แน่ใจตัวเลขไม่ได้ติดตัวมาด้วยนะครับแต่ว่าน่าประมาณสักครึ่งหนึ่งที่ มีความเสี่ยงที่จะเป็น ผู้ป่วย
อืมครับ
ว่าเรามีพระสงฆ์ที่สุขภาพดีเพียง1ใน 4เท่านั้นเองในขณะนี้นะฮะ
ครึ่งครับ หนึ่งในสี่เลยอาจารย์ฮะ
ประมาณ 1ใน 4 ที่สุขภาพดีที่ยังแข็งแรง
ไม่ใช่แค่ครึ่ง อืมครับ ครับ
เพราะว่าอีก1ใน4ก็คือมีความเสี่ยงที่จะเป็น
อืม
คนป่วยในอนาคต
ครับ ครับ
นะครับถามว่าบุหรี่เกี่ยวข้องอย่างไรเนี่ยบุหรี่กับ NCD เกี่ยวข้องโดยตรงอยู่แล้ว NCD คือหมายถึงโรคติดต่อ โรคไม่ติดต่อแต่ร้ายแรง
อืม
นะครับเช่น โรคที่เกี่ยวเนื่องกับ ระบบหายใจ ส่งผลไปยังหัวใจความดัน นะฮะ โรคเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ มีเหตุปัจจัยสำคัญคือการสูบบุหรี่ นะครับ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องจำเป็นนะที่เราจะต้องพยายาม ดำเนินการ เท่าที่เราจะต้องกระทำเนี่ยเพื่อให้พระสามารถที่จะลดละเลิก
อืม
การสูบบุหรี่ได้ด้วยนะครับ
ครับ
ท่านอาจจะ ต้องการข้อมูล ที่ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็ต้องพยายามเผยแพร่ ข้อมูลเหล่านี้ออกไปเพื่อที่ท่านจะได้มี ความระแวดระวังมากขึ้นนะครับในการ
อืม
ปฏิบัติกิจภารกิจของท่าน
ครับ
นะครับ รวมไปถึงเรื่องการให้คำแนะนำกับโยม ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรถวายอะไรไม่ควรถวาย
อืม
นะฮะ โยมจะต้องรู้
อืม
ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ด้วยเหมือนกันว่าไม่ควรถวายบุหรี่
อืม
ให้พระ
ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นการทำบาป เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้พระป่วย
อืม
มีความเสี่ยงที่จะเป็น
อืม
คนป่วยในอนาคต แล้วความป่วยที่ว่านี้เนี่ยก็จะเป็นผลเสีย ต่อสังคมไทยเพราะว่าเราจะมีสถาบันศาสนาที่อ่อนแอ
อืม
เนื่องจากบุคลากรเนี่ย จำนวนมากเนี่ยมีอาการป่วย
อืม อืม
ทำไมอ่อนแอนะเพราะว่าเมื่อป่วยแล้วเนี่ยต้องมีผู้ดูแล
ครับ อืม
แม้ว่าเราจะมีพระคิลานุปถากก็ตามแต่ว่าถ้าหากว่าพระป่วยมีจำนวนมากขึ้น
อืม
ในอัตราที่เพิ่มขึ้น
ครับ
พระคิลานุปถากเราจะเพิ่มได้ไหม
อืม
แล้วกิจของท่านที่จะต้องปฏิบัติในฐานะที่เป็นพระ ไม่ว่าจะเป็นการเจริญสมถะภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนา หรือการสั่งสอนญาติโยม
อืม
นะในข้อธรรมะต่างๆที่สำคัญ
อืม
หรือจะต้องท่านควรจะต้องเป็นผู้นำในการใช้ชีวิตแบบมีสุขภาวะที่ดี
อืม
ห่างไกลจากปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยท่านก็อาจจะไม่สามารถจะทำได้
ครับ
หรือแม้กระทั่งท่านอาจจะกลายมาเป็นภาระ
อืม
ของพระด้วยกันเองซึ่งจะต้องดูแลท่านตามหลักพระธรรมวินัย หรือ ในวัด ที่ ไม่มีพระแล้วเราต้องทราบว่าตอนนี้วัดเป็นจำนวนมากที่มีพระน้อยมากเหลือเพียง1หรือ2รูปเท่านั้นแล้วจะเอาพระลูกวัดที่ไหนมาดูแลท่าน
อืม
ในที่สุดเนี่ยโยมญาติโยมต้องมาดูแลท่าน
ครับ
แล้วก็อาจจะไม่สะดวกในที่สุดท่านต้องลาสิกขา โดยจำใจ
อืม
มันถามว่าเป็นผลดีต่อศาสนาไหมไม่เป็นผลดีต่อศาสนา เพราะแม้กระทั่งผู้ที่ต้องการละโลก
อืม
นะเพื่อมาใฝ่มาแสวงหาธรรมะ ก็ยังไม่อาจหลุดพ้นออกจากวัฏฏะสังสารได้ต้องกลับไปหา
อืม ครับ ครับ
ชีวิตทางโลก นะคือกลับไปอยู่บ้านเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมในการดูแลท่าน
อืม อืม
เนื่องจากท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นต้นนะ
ครับ
มันย่อมทำให้ในภาพรวมเนี่ยศาสนามีความอ่อนแอ
ครับทีนี้ในโครงการของเรานี่ทำไปเท่าไหร่แล้วฮะเรื่องเกี่ยวกับพระในการรณรงค์เนี่ยครับสสสนี่ทำมาโดยตลอดเลยใช่ไหมทำมาเริ่มทำเมื่อไหร่ยังไง
ตัวเลขที่ เราได้รับมาโดยตลอดตอนนี้เนี่ยมันก็สะสมมาอยู่ที่ระดับจำนวน 3,000 วัด ในเวลานี้นะครับ 3,000 วัด 3,000 วัดนี้ก็น่าจะพออนุโลมได้ว่า มีความตื่นตัว ในฝ่ายของบุคลากรคือพระ นะแล้วก็อาจจะญาติโยมประมาณหนึ่งที่รู้ว่า
อืม
บุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่เป็นผลดี นะครับ ไม่เพียงแต่เฉพาะผู้เสพแต่รวมไปถึงผู้ที่อยู่
อืม
ข้างเคียง นะฮะ คนไปวัดหรือญาติโยมที่ไปดูแล ปฏิบัติอุปถาก
ครับ
ก็จะไม่ดีเพราะว่าควันบุหรี่
อืม
ย่อมเป็นผลเสีย ต่อคนเหล่านั้นด้วยนะที่เราเรียกว่าควันบุหรี่มือสอง นะครับรวมทั้งมือสามนะฮะเช่นเขม่า
อืม อืม
ก็ดีหรือ แม้กระทั่งกลิ่น
ครับ
นะครับ คือถ้าเราบวกเข้ากับเรื่องฝุ่น
อืม
ขนาดจิ๋ว ยิ่งไปกันใหญ่เลย ย่อมทำให้ปัญหามันมีความร้ายแรงยิ่งขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
การที่เรามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่ามันไม่ดีเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดประเด็นพิจารณา
ครับ
ว่าการที่ จะมีการสูบบุหรี่กันเช่นนี้นั้นเนี่ย
อืม
มันอาจจะ แม้ว่าจะดูไม่ตั้งใจก็ตามแต่ว่าการประพฤติปฏิบัติ ตามศีล
อืม อืม
โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งเนี่ยอาจจะมัวหมอง นะ คือไม่ตั้งใจ
ครับ
แต่จริงๆมันมีผล ไม่ได้เห็นทันทีแต่ส่งผลระยะยาว
อืม
ควันบุหรี่มือสองอันตรายกว่าควันบุหรี่มือหนึ่ง
อืม
อันนี้ชัดเจนจากข้อมูล ทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ในขณะนี้ อันนี้ต่างจากเมื่อครั้งพุทธกาล
อืม
ที่ไม่มีข้อมูลทำนองนี้ นะฮะ ขณะนี้ข้อมูลตรงนี้ชัดเจนดังนั้นเนี่ยพระคุณเจ้าทั้งหลายต้องพูดคุยกัน
อืม ครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยเพื่อที่จะได้ข้อยุติ
อืม
เพื่อที่จะเกิดแนวปฏิบัติ ร่วมกัน
ครับ
โดยทั่วไปอันนี้เราก็คาดหวังว่าในอนาคตนั้นเมื่อมีความชัดเจนทำนองนี้เนี่ย ก็จะเกิดแนวทางที่ดีในการบริหารจัดการให้วัดเป็นผู้ที่ปลอดปัจจัยเสี่ยง
อืม อืม
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุหรี่
ครับทีนี้พูดถึงบุหรี่ไฟฟ้านิดหนึ่งได้ไหมครับว่าเพราะว่าเห็นเราพูดถึงบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เรารณรงค์ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนครับเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคติน อันนี้ชัดเจน นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เมื่อสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วไม่ได้ช่วยให้เลิกบุหรี่
อืม
แต่มันจะมาติดบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
และก็อาจจะยังติดบุหรี่เดิมด้วย บุหรี่ปกตินะที่ใช้ยาสูบ
อืม ครับ อืม
นะครับแน่นอนครับแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้ายังมี ประเด็นว่าด้วยเรื่องของสารปรุงแต่งกลิ่น
อืม
ที่มีเป็นจำนวนมากมายมหาศาล
ครับ
นะครับมากกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยซ้ำไป แล้วก็ทำให้คนเข้าใจผิดว่าไม่น่าจะก่อให้เกิดปัญหา ต่อสุขภาพเหมือนบุหรี่เหมือนยาสูบ
อืม ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะข้อมูลเราชัดเจนว่ามัน
เออ ควันบุหรี่ไฟฟ้ากับควันบุหรี่ทั่วไปเนี่ยเหมือนกันไหมครับคืออันตรายต่างกันหรือน้อยมากน้อย
คือมันเป็นไอระเหยครับ มันเป็นไอระเหย นะประกอบด้วยสารสารพัดชนิดเพื่อปรุงแต่ง นะครับ
อืม
เท่านั้นเองเราอาจจะ คนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ามันไม่เหมือนบุหรี่นะมันเหมือนกับฉีดสเปรย์หอมๆ ในห้องนั้นแล้วก็มีความอบอวลนะฮะแต่จริงไม่ใช่ มันคือไอระเหย
อืมซึ่ง
เราดูหน้าตามันเหมือนควันแต่จริงมันคือไอระเหย
ครับ ซึ่งไอระเหยนั้นมีอะไรอยู่ครับมีนิโคตินออกมาด้วยหรือยังไงหรือเป็นอะไรที่เป็นเหมือนควันบุหรี่มือสองอีกเหมือนกันที่
อ๋อแน่นอนฮะแน่นอนครับ
อ่า
ใช่ครับ
ก็คือไม่ต่างจากบุหรี่
ไม่ต่าง
ครับโอเคเรียบร้อย